ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์อบรมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อช่วยในการดำเนินชีวิตได้ด้วยตนเองสำหรับผู้สูงวัยในยุคปัจจุบัน
รองศาสตราจารย์อุดมวิทย์ชัยสกุลเกียรติ รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ได้ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดการอบรม การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อช่วยในการดำเนินชีวิตได้ด้วยตนเองสำหรับผู้สูงวัยในยุคปัจจุบัน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สมพรสุขะ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กล่าวรายงาน ณ ชั้น เก้า ห้อง สองหกเก้าศูนย์เก้า อาคารปฏิบัติการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ อินทิราไทยศรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ รายงาน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังย้ำขับเคลื่อนเศรษฐกิจปี หกห้า ควบคู่กับการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า หวังดันเศรษฐกิจโต สี่เปอร์เซ็นต์ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในปี หกห้า ยังเป็นห่วงว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวได้ตามเป้าหมายร้อยละสี่หรือไม่เมื่อมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนเมื่อรัฐบาลต้องออกมาตรการคุมเข้มโอมิครอนในการดูแลระบบสาธารณสุขและยังต้องดูแลเศรษฐกิจควบคู่เพื่อให้ทุกภาคส่วนอยู่ได้จึงต้องขอความร่วมมือประชาชนทุกคนช่วยกันป้องกันการแพร่เชื้ออย่างเข้มงวดทั้งการเว้นระยะห่างล้างมือใส่หน้ากากเมื่อนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่สามารถเดินทางเข้าประเทศได้ สี่สิบ ล้านคนเหมือนกับปี หกสอง จึงต้องหันมาค้าขายตามแนวชายแดนเนื่องจากประเทศเพื่อนบ้านยังคงต้องการสินค้าไทยการส่งสินค้าไทยไปยังชายแดนยังส่งออกได้สูงต่อเนื่องจึงกำชับให้กรมศุลกากรดูแลการตรวจปล่อยสินค้าแต่ยังระวังเรื่องสินค้าผิดกฎหมายอย่างไรก็ตามเศรษฐกิจไทยยังมีขนาดเล็กและต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวต่างชาติไม่เหมือนกับเศรษฐกิจขนาดใหญ่อย่างจีนสหรัฐแม้จะปิดประเทศแต่ยังอาศัยการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในประเทศของตนเองได้ดังนั้นประเทศไทยจึงต้องการแรงฟื้นเศรษฐกิจทั้งจากภายนอกและภายในประเทศเพื่อให้การขยายตัวได้ตามเป้าหมายที่ร้อยละสี่ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี